สถานการณ์ภัยพิบัติเวลานี้ในหลายพื้นที่ยังไม่น่าไว้วางใจโดยเฉพาะดินโคลนถล่มที่จังหวัดภูเก็ตประชาชนยังต้องเฝ้าระวังนะคะอาจจะมีเหตุการณ์เกิดซ้ำได้รวมถึงน้ำท่วมค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะคะที่เวลานี้กำลังรอรับน้ำอยู่ด้วยหลายคนก็มีคำถามทันทีค่ะว่าน้ำจะมาถึงเมื่อไหร่ประชาชนต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันอย่างไรภาพรวมของภัยพิบัติในประเทศไทยที่มันเกิดขึ้นในหลายๆจุดพร้อมกันกำลังสะท้อนปัญหาอะไรหรือไม่และเรามีแนวทางในการจัดการเรื่องนี้ในระยะยาวอย่างไรนะคะวันนี้รายการของเราชวนพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลำผู้เชี่ยวชาญด้านปฐพีและฐานรากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวันนี้อาจารย์จะมาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กับเราด้วยทั้งสถานการณ์ที่เป็นการเตือนภัยและข้อเสนอในระยะยาวค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของวิกฤตคงต้องไปที่ภูเก็ตกันก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้มีข้อสังเกตที่เกิดขึ้นว่าดินสไลด์โคลนถล่มที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภัยธรรมชาติหรือการก่อสร้างกันแน่จากการลงพื้นที่ของอาจารย์เก็บข้อมูลมาวันนี้ได้ข้อสรุปได้หรือยังคะ
ครับ จริงๆแล้วถ้าจะตอบในหลักวิชาการเนี่ยเราคงยังไม่สามารถสรุปได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมส่งทีมงานไปสแกน โดยใช้เครื่องบินคล้ายๆโดรนเนี่ยนะครับ แต่ว่าเป็น Fixed Wing
ค่ะ
แล้วก็เป็น LiDAR สแกน ก็จะสแกนรอบภูเขาลงมาถึงข้างล่างทั้งหมดเลยนะเครื่องมือนี้มันจะส่งสัญญาณเลเซอร์ลงไปนะฮะเพื่อจะสแกนลงไปถึงพื้นข้างล่าง เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าร่องการไหลเนี่ยนอกเหนือจากร่องหลักแล้วเนี่ยมันจะมีร่องอื่นอีกไหมนะครับที่มันเกิดเหตุขึ้นข้อมูลพวกนี้จะนำมาสนับสนุนการวิเคราะห์ย้อนกลับนะครับว่าสาเหตุการเกิดเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ ค่ะหมายความว่าร่องที่มันมีดินสไลด์มีปัญหาเกิดขึ้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รอบๆที่ยังไม่ได้อพยพเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเกิดดินสไลด์ซ้ำค่ะ
ซึ่ง อันนี้ก็คือเรื่องที่ 2 นะครับนะฮะเรื่องที่2ก็คือว่าร่องที่มันสไลด์ไปแล้วตามในรูปอย่างเงี้ยนะฮะ มันเท่าที่ดูเนี่ยมันมีโอกาสที่ข้างๆเนี่ยจะเกิดการขยับหรือสไลด์ลงมาด้วยก็ได้นะครับนะฮะซึ่งถ้ามันขยับมาเพิ่มหรือไหลมาเพิ่มเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าคนข้างล่างที่อยู่ในพื้นที่เดิมที่เคยเกิดเหตุเนี่ยอาจจะเกิดการถล่มซ้ำ นะฮะแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางโดยที่เราไม่ทราบพวกนี้ข้างล่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ประเด็นของผมก็คือว่าเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกที่กะรนเนี่ยประมาณ150มิลลิเมตร
ค่ะ ค่ะ
150มิลลิเมตรเนี่ยจริงๆแล้วในเงื่อนไขของการเตือนภัยทั่วๆไปของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยก็จะบอกว่าอยู่ในขั้นที่เสี่ยงแล้ว นะครับ1วัน150มิลนะครับแต่วันนี้ต้องมาดูต่อว่ามันจะสะสมต่อไหม
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กังวล มากไปกว่านั้นก็คือว่าที่ภูเก็ตฝนจะตกหนักไม่ใช่เดือนนี้ครับ
เดือนไหนคะอาจารย์
นะฮะ สิงหาแล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้งนิดหนึ่งทิ้งช่วงแล้วตุลาเนี่ย ทั้งภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยร่องที่เคยเกิดเหตุไปแล้วนะครับมีโอกาสจะถล่มซ้ำไหม
ค่ะ
หรือร่องที่อยู่ข้างๆ ซึ่งเราก็ไปดูเหมือนกันว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงเมื่อวานเท่าที่ดูข้อมูลนะครับแล้วก็เท่าที่เราวิเคราะห์จากข้อมูลแผนที่ภูมิประเทศที่มีเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับดังนั้น
แสดงว่าพักไปตุลาก็ยังไม่น่าไว้วางใจประชาชนที่อพยพไปแล้วเนี่ยก็มีคำถามอีกค่ะอาจารย์บางคนบอกว่าไม่กล้ากลับไปอยู่ที่เดิมแล้วด้วยกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำและไม่ใช่แค่ที่ภูเก็ตที่เป็นจุดเกิดเหตุที่อาจารย์ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้วันนี้มีอีกหลายจุดที่ภูเก็ตเกิดดินสไลด์แล้วก็จากการสำรวจของอาจารย์ก็พบว่าภูเก็ตมีหลายจุดที่มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ครับ ข้อสังเกตหนึ่งนะครับเวลาเราไปดูพื้นที่ที่ฝนตกหนักและเป็นพื้นที่ภูเขาเนี่ยว่าอันตรายจากดินถล่มในพื้นที่ธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย ข้อสังเกตง่ายๆก็คือว่าเวลาเราไปตามถนนที่เขามีการตัดภูเขา
ค่ะ
นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการตัดภูเขาเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันทำให้ลาดชันธรรมชาติเดิมชันขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
เวลาฝนตกมาถ้าตกหนักแต่สมตัวจริงๆเนี่ยไอ้ลาดตัดเขาเนี่ยมันจะพังก่อน เมื่อวานนี้เท่าที่ดูในหลายพื้นที่ของภูเก็ตเนี่ยลาดดินตัดเนี่ยพังเต็มไปหมดเลย นั่นหมายถึงว่าหลังจากลาดดินตัดพังเนี่ยถ้าฝนยังตกหนักต่อเนื่อง step ถัดไปก็คือลาดดินธรรมชาติ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นช่วงนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบริเวณด้านล่างนะครับของภูเขานะครับแล้วอยู่ในเส้นทางน้ำหรืออยู่ใกล้เส้นทางน้ำ นะฮะต้องระวังอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตอย่างที่จุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องของเครื่องมือเตือนภัย
ครับ
หลายคนบอกเพิ่งรู้ด้วยมีเครื่องมือเตือนภัยด้วยแต่พอไปดูปรากฏว่าภาพข่าวที่เห็นค่ะอาจารย์คือมีปลวกอยู่ที่เครื่องมือเตือนภัยด้วยจนวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าจะเตรียมออกมาแถลงข้อมูลเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ ผมว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่ไปติด อันที่หนึ่งก่อนนะครับหน่วยงานที่ติดคือกรมทรัพยากรธรณีนะครับเขาก็ตั้งใจจริงตั้งแต่การสำรวจไปติดตั้งของงบประมาณแล้วก็ติดตั้ง
ค่ะ
แต่นี้การติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้มันต้องการการบำรุงรักษา นะฮะคือเหมือนกับเราต้องเติมซิมโทรศัพท์นะเครื่องมือเตือนภัยแบบนี้ส่งสัญญาณโดยการใช้สัญญาณโทรศัพท์รวมถึงต้องเอาคนนะฮะซึ่งอาจจะต้องเอาจากส่วนกลางของกรุงเทพของกรมทรัพย์เนี่ยเข้าไป
ค่ะ
maintenance นะฮะดังนั้นผมเชื่อว่า ลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพย์สำนักงบประมาณก็ทราบกันดีนะครับว่าจะต้องมีการ เอางบประมาณมาสำหรับการบำรุงรักษา แต่อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยเราไม่ได้มีงบเหลือเฟือนี่ครับ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็มีงบที่จำเป็นหลายๆเรื่องนะฮะซึ่งเนี่ยเราก็ต้องคุยกันว่า แล้วเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราจะจัดการยังไงต่อ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพที่ปลวกขึ้นแต่ว่าเดี๋ยววันนี้คงต้องรอการแถลงด้วยนะคะของหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามันมีการเสนอเงินเหมือนกันที่จะไปขอมาซ่อมบำรุงแต่ว่างบประมาณส่วนนี้พอไม่เฉพาะหน้าปุ๊บมักจะถูกตัดไปบ่อยครั้งก็เลยเป็นปัญหาด้วย
นะฮะ ครับ คือคำว่าถูกตัดเนี่ยนะฮะก็ขยายความนิดหนึ่งถูกตัดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เห็นความสำคัญแล้วตัดทิ้งไปแต่เรามีกระเป๋าอยู่ก้อนเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีงบที่มันจะต้องใช้อยู่นะฮะดังนั้นเนี่ย คำว่าถูกตัดเนี่ยก็อาจจะดูรุนแรงไปหน่อย
ค่ะ
นะฮะอาจจะต้องบอกว่ามันมีเงินไม่พอก็ต้องมาจัดลำดับ
อือฮึค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รอที่เขาจะต้องมาคุยกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในแง่ของการจัดการภัยในอนาคตก็พอจะมีทางออกนะครับนุ่น
ค่ะ
เราเป็นไปได้ไหมว่าหน่วยงานที่เข้าไปติดตั้งเนี่ย <coughs> อย่างกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยซึ่งมีความรู้ความเข้าใจว่าตรงไหนเสี่ยงร่วมกับชาวบ้านสำรวจร่วมกันเข้าไปติดเสนองบประมาณติดตั้งเรียบร้อย
อืม
การดูแลรักษาให้ท้องถิ่นให้คนที่จะเป็นผู้ประสบภัยมีโอกาสเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยให้มาดูแลได้ไหม
ค่ะเพราะเขาอยู่ใกล้
ใช่จะบอกว่าจะให้ท้องถิ่นไปตั้งงบติดตั้งหรือหาสถานที่ติดตั้งเนี่ยผมว่ามันก็จะเกินกำลังของท้องถิ่น
ค่ะ
ทั้งเรื่องวิชาการไม่ได้บอกไม่เก่งนะครับแต่มันก็เรื่องเฉพาะนะครับเรื่องของงบประมาณติดตั้งแต่ละตำแหน่งเนี่ยไม่ได้ถูกเลยนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ย ติดตั้งไปแล้วให้ท้องถิ่นเป็นคน maintenance แล้วก็ดูแลแล้วก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเป็นคนรับข้อมูล
อือฮึ
โดยตรงในการเตือนภัยนะครับอันนี้น่าจะดีนะครับ
ค่ะอย่างจุดที่อาจารย์ไปสำรวจเมื่อวานอาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วระบบการเตือนภัยอย่างที่อาจารย์เคยเสนอเนาะมีทั้งทางตรงทางอ้อมเฉพาะแค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยมันควรจะตั้งสักกี่เครื่องหรือมันควรจะมีระบบเตือนภัยแบบ
จริงๆเขามีครบนะครับ
อืม
เขามีถึง3จุด
ค่ะ
นะฮะคือครบทุกตำแหน่งที่ควรจะต้องมีถูกต้องแล้วนะครับมีเครื่องวัดน้ำฝนมีเครื่องมือวัดการเคลื่อนตัวของมวลดินต่างๆนานาแล้วก็บางทีโซเชียลไปบอกว่าเสียไม่ได้เสียนะฮะจริงๆแล้วเครื่องมือทุกอย่างมันต้องการการบำรุงรักษา
ค่ะ
นะครับนะมันยังใช้งานได้เพียงแต่ว่าพอไม่ได้ดูแลมันเนี่ยมันก็จะต้องมีปัญหาแบบนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รวมถึงว่าถ้าเกิดดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
การเข้าไปใช้พื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นของประชาชนหรือของท้องถิ่นก็แล้วแต่ อาจจะไม่ได้พูดเฉพาะเคสนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าไอ้เครื่องนี้คืออะไร ก็มีป้ายอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขว่าอย่างเครื่องวัดน้ำฝนต้องไม่มีอะไรไปบัง
อืม ค่ะ
นะตอนนี้ต้นไม้ก็โตขึ้นหลังคาก็อาจจะไปบังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ย้อนกลับมานะครับการแก้ปัญหาในเชิงนโยบายคือว่า ก็คงอาจจะต้องตั้งความร่วมมือกันนะฮะระหว่างหน่วยงานกลางที่ดูแลนะครับแล้วก็เรื่องของท้องถิ่น
ค่ะ
นะฮะที่จะเข้าไป support นะครับ
คือตอนนี้หน่วยงานกลางก็ยังไม่มีชัดเจนที่จะดูแลเรื่องนี้โดยตรงท้องถิ่นก็ยังไม่ได้มีรับหน้าที่มาโดยตรงว่าจะต้องไปดูแลเครื่องนี้
หน่วยงานกลางที่ดูแลเรื่องการติดตั้งเตือนภัยต่างๆเนี่ยมี
ค่ะ อืม
ก็คือกรมทรัพยากรธรณีก็ดูแลแล้วเขาก็ติดตั้งอยู่ทั่วประเทศถ้าจำไม่ผิดน่าจะสัก25สถานี
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าที่ไม่มีเนี่ยมันคือ step ถัดไป
อืม
คือคำถามคือเราจะเตือนแล้วเราจะหนีกันอย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะอาจารย์ค่ะ
มันไม่ใช่ฮะ มันจะต้องขยับถัดไปเป็นอีก step หนึ่งอีก step หนึ่งก็คือว่าเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เสี่ยงการเตือนภัยเป็นการจัดการความเสี่ยงแค่เรื่องเดียว
ค่ะ
นะฮะก็คือเตือนให้คนออก
อืม
แต่ถ้ามันถล่มบ้านก็ยังพังถูกไหมครับ
อืมค่ะ
หรือมีโอกาสที่คนหนีไม่ทัน
ค่ะ
นะฮะ มันจะต้องมีระบบโครงสร้างนะฮะโครงสร้างทางวิศวกรรมเพื่อเข้าไปในการจัดการเพื่อจะชะลอนะฮะให้การถล่มเนี้ยยกตัวอย่างเช่นในเคสที่กามาลาเนี่ยนะไอ้ที่กะลนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันลดทอนความรุนแรงลงนะครับซึ่งมันก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆนะฮะเช่นการทำฝายดักตะกอนขนาดใหญ่นะครับการทำเช็คแดมซึ่งก็เหมือนกันนะฮะก็คือเพื่อที่จะต้านทานนะฮะไม่ให้ไอ้มวลดินมันหล่นมาทับคนนะครับ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะอาจารย์เตือนภัยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเชิงโครงสร้างวิศวกรรมก็ต้องทำต่อเนื่องด้วย
ใช่ซึ่งถ้าเกิดผมย้อนกลับไปว่าถ้าเมื่อวันที่เกิดเหตุ
ค่ะ
เครื่องมือเตือนภัยทำงานคำถามผมง่ายๆเลย จะหนีกันทันไหม นุ่นคิดว่าหนีทันไหม
ถ้ามีทางวิศวกรรมที่ช่วยได้อย่างที่อาจารย์บอกอาจจะทันค่ะอาจารย์ไหมคะ
ใช่แต่ว่าถ้าไม่มีเอาย้อนกลับไปวันนั้น
ค่ะ
ถึงแม้เครื่องมือทุกอย่างเตือนหมด นะครับหน่วยงานกลางรู้เตือนมาที่นี่นะฮะ
ค่ะ
หนีกันไม่ทันหรอกครับ
ค่ะ
ซ้อมกันบ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จบแค่เรื่องของ เครื่องมือ ไม่ได้จบแค่เรื่องโครงสร้าง มันต้องไปจบกับเรื่องของการซ้อมการสังคมทางสังคมพร้อมกันไหมเรามีต่างชาติเข้าไปอยู่ท่านเสียชีวิตแล้วทั้งสองท่านด้วยนะฮะก็ต้องให้ท่านรับรู้นะครับว่าชาวต่างชาติต่างๆก็ต้องซ้อมด้วยนะครับ
ซ้อมด้วย ค่ะ นักท่องเที่ยวอีกค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ คือเหมือนประชาชนก็ต้องรู้รับปรับตัวทั้งคนในพื้นที่และคนที่มาท่องเที่ยวด้วย
ซึ่งผมก็พูดแบบแฟร์ๆเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับในภูเก็ตแล้วปรากฏว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมทรัพยากรธรณีร่วมกับปภ.ร่วมกับท้องถิ่นไปซ้อมหนีภัยดินถล่มในพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ข้างล่างเป็นที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
นะฮะพื้นที่ข้างล่างเป็นเกสต์เฮาส์
ค่ะ
โรงแรม มันก็จะมีทั้งคนที่ happy และไม่ happy นะเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมต้องมาทำให้ดูน่ากลัว
ค่ะ
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ค่ะ
อันนี้พูดแบบแฟร์ๆนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีอะไรที่เหนือขึ้นไปอีก นะคือบ้านเราเนี่ยขาดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติที่เป็นอิสระ กับการเมืองอิสระกับเรื่องของงบประมาณทุกอย่าง นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติเรามีเยอะนะครับ
ค่ะ
และตัวอย่างที่ดีก็คือสทนช.
จัดการน้ำ
จัดการน้ำนะฮะเขาก็มาช่วยเป็นโอเวอร์ลุกทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็ดีมากนะครับแต่แล้วดินล่ะ
ค่ะ
แผ่นดินไหวล่ะ นะครับนะฮะกรมทรัพยากรธรณีก็ดูแลปภ.ก็ดูแลกรมทรัพยากรน้ำก็ดูแลแต่ว่าบูรณาการกันยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดนะในแต่ละหน่วยที่เขาก็ดูแลกันไปแต่ว่ามันน่าจะต้องมีอีกหน่วยหนึ่งที่คล้ายๆสสน.คล้ายๆใครอีกครับที่เป็นองค์กรกลางองค์กรอิสระที่ไม่ได้มีผลกระทบจากการเมืองใครฮะ
ค่ะ อย่างสำนักข่าวก็ThaiPBS
ถูกต้อง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องอะไรที่สำคัญแบบนี้มันต้องเป็นอิสระลอยขึ้นมาจากการเมือง ไม่ใช่ว่า จะทำ1 2 3เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยแล้วต้องไปขึ้นอยู่กับคะแนนเสียง
ค่ะ
ต้องไปขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ
แล้วภูเก็ตเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะอาจารย์แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นการสร้างโรงแรมอะไรเนี่ยอยู่ตามตีนเขาบ้างนะคะแล้วก็มีการตัดดินบริเวณตีนเขาไปใช้อะไรต่างๆแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ในภาพรวมภูเก็ตก็น่าจะต้องมีการดูแลอย่างที่อาจารย์เล่าไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับเรื่องอีกเหตุการณ์หนึ่งคือภัยพิบัติด้านแผ่นดินไหวประเทศไทยก็ไม่มีการเตือนภัยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันจะเสี่ยงดินโคลนถล่มต่างๆเนี่ยมันยิ่งเป็นจุดเปราะบางด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ หมายถึงแผ่นดินไหวหรือว่าดินโคลนถล่มฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะอาจารย์
อ๋อคือถ้าเกิดเราขยับไปเป็นภัยเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับเปรียบเทียบกับดินโคลนถล่มเนี่ย
ค่ะ อืม
แผ่นดินไหวอาจจะยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันนานๆเกิดที ดินโคลนถล่มเนี่ยนะฮะประมาณ5ปี10ปีก็เกิดทีหนึ่งแรงๆนะครับแผ่นดินไหวนี่อาจจะ
ค่ะ
20-30 ปี หรือมากกว่านั้นที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับ
แล้วเราสร้างระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวได้ไหมคะ
เราสร้างระบบเตือนภัยไม่ได้แต่เราต้องทำให้เจ้าของบ้านนะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยสร้างอาคารให้ปลอดภัยจากแผ่นดินไหว
มันยังไม่ได้ อืม
ย้อนกลับมาถามว่าภูเก็ตปลอดภัยจากแผ่นดินไหวหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับอาคารที่ไปอยู่ตามไหล่เขาต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะยิ่งมีความเสี่ยงใหญ่เพราะว่าอยู่บนพื้นราบใช่ไหมฮะสั่นๆก็เรื่องหนึ่งอยู่บนพื้นที่เอียงสั่นๆหล่นลงมาได้ง่ายๆง่ายกว่าอีก
อืม ยากไปอีกค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก่อนนะฮะข้อดีของเรื่องแผ่นดินไหวมีอย่างนี้ครับนุ่น
อืม
ข้อดีของเรื่องแผ่นดินไหวก็คือว่าเราเนี่ยขยับในเรื่องของกฎหมายและมาตรฐานวิชาชีพในการออกแบบก่อสร้างเนี่ยไปค่อนข้างดี
อืม อา
นะฮะเพราะฉะนั้นภัยเนี่ยมันก็นำไป ในเรื่องของอะไรฮะเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดเพราะว่ามันจะต้องมีเกี่ยวข้องกับว่ามันก็จะมีบ้านเรือนประชาชนที่สร้างมาก่อนกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะแล้วเราจะทำยังไงให้เขาปลอดภัย เราก็ยังไม่มีกระบวนการที่จะไปทำให้บ้านเหล่านั้นนะฮะปลอดภัยครับ
ที่ถามแบบนี้ค่ะอาจารย์เพราะว่าปัญหาดินสไลด์เนี่ยไม่ได้เกิดแค่ภูเก็ตอย่างที่เราเห็นตอนนี้ภาคเหนือในหลายๆจุดน้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เกิดปัญหาซ้ำซากคือมีดินสไลด์เข้ามาอีกนะคะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ว่าภัยธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มีข้อมูลหลายส่วนที่บอกว่าการก่อสร้างก็มีส่วนอาจารย์ก็เคยให้คำอธิบายไว้ว่าการก่อสร้างมีส่วนใช่ไหมคะที่จะทำให้ดินถล่มมันรุนแรงมากขึ้น
ครับ คือถ้าเกิดเรามองภูเขานะครับนะฮะถ้ามีคนอยู่อาศัยตีนเขาข้างบนเป็นพื้นที่ธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้ก็เสี่ยงระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะฮะถ้าคนที่อยู่ข้างล่างแต่ว่ามีคนที่อยู่ข้างบน นะฮะคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยไปก่อสร้างนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการจัดการดินและน้ำให้ดีมันไหลลงมา
อืม
นอกเหนือจากฝนที่ตกมาตรง slope แล้วเนี่ยยังมีดินน้ำจากข้างบนไหลลงมาอีก
ค่ะ
มันก็มีโอกาสมากขึ้นถูกไหมครับนะฮะดังนั้นเนี่ยการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นข้างบนที่สูงนะฮะตีนเขาหรือแม้กระทั่งถ้ามาสร้างตรง slope ซึ่งปกติแล้วสร้างไม่ได้ถ้ามีความชันเกินระดับหนึ่งนะฮะทั้งหมดเนี่ยทั้ง3ส่วนเนี่ยเสี่ยงหมดเลยคือเราไปรบกวนธรรมชาติแต่ว่าเนื่องถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่สามารถเข้าไปทำได้
อืม ค่ะ อืม
เราก็ต้องทำให้ถูกต้องเรามีกฎหมายควบคุมอาคารเรามีกฎหมายขุดดินถมดินแต่
ค่ะ แต่
กฎหมายเหล่านั้นเนี่ยอาจจะดูเฉพาะจุด
อื
ที่มีการออกโฉนดมีการอนุญาตให้ก่อสร้างได้
ม
ก่อสร้างข้างล่างแล้วข้างบนเป็น slope นะฮะมันจะไปกระตุ้น slope ธรรมชาติที่ยาวออกไปเป็นหลายร้อยหลายร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ ไอ้เจ้าของบ้านนี่ต้องไปวิเคราะห์เหรอ
อืม
ไม่ใช่นะครับแล้วใครเป็นคนดูแล slope ธรรมชาติตรงนี้
นั่นสิคะอาจารย์
ในเรื่องความปลอดภัย
ประชาชนก็จะไม่มีองค์ความรู้ในการมาวิเคราะห์ด้วยว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่าจะสร้างตรงนี้อย่างเงี้ย
ใช่ ประเทศไทยไม่มีหน่วยงานดูแลครับประเทศไทยมีหน่วยงานดูแลในเรื่องว่า
ค่ะ
slope นี้อันตรายหรือไม่อันตรายกรมทรัพยากรธรณีวิเคราะห์นะครับ
อืม
ติดตั้งระบบเตือนภัยติดนะฮะแต่ก็เราเห็นแล้วนี่ครับว่าอย่างกรณีกะลนเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับถึงระบบเตือนภัยมันดังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะรอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะมันเร็วมากมันสั้นมาก
อืม
นะดังนั้นหน่วยงานที่ต้องเข้าไปนะฮะทำให้ เขาเรียกภูเขามันแข็งแรงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่มีถ้าเทียบกับประเทศยกตัวอย่างเช่น
อืม
นะฮะประเทศญี่ปุ่นประเทศฮ่องกงพื้นที่ที่เป็นภูเขาธรรมชาติข้างล่างมีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่เขามีการจัดการพื้นที่ธรรมชาตินี้ให้ปลอดภัย
ค่ะ
มีการเสริมให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปเสริมภูเขาทั่วประเทศไม่ใช่นะครับ <laughs> เราก็ต้องวางจุดที่มันมีความเสี่ยงแล้วเราก็จัดงบประมาณเข้าไปดำเนินการ
ค่ะ
นะครับ
จากที่อาจารย์เก็บข้อมูลมาภาพรวมทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางใต้ก็แล้วแต่พื้นที่จุดไหนที่มันมีความเสี่ยงเรื่องของดินสไลด์ดินโคลนถล่มมากเป็นพิเศษบ้างคะอาจารย์
ครับอันดับแรกก็คือพื้นที่ที่มี ลักษณะภูเขาหินที่เป็นหินแกรนิต
ค่ะ
นะหินแกรนิตเนี่ยมันมีลักษณะทางฟิสิกส์นะฮะนะทางกายภาพมันเนี่ยที่เอื้อต่อการเกิดถล่ม แล้วก็รวมถึงมันมีโอกาสที่จะดันตัวสูงขึ้นก็มีพลังงานศักย์เยอะ
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ภาคใต้ก็ยกตัวอย่างเช่นภูเก็ตนครศรีธรรมราช
อืม
นะครับกระบี่นะฮะกลุ่มพวกนี้อันตรายหมด
อืม
นะครับนะฮะส่วนภาคเหนือเนี่ยก็เชียงรายเชียงใหม่ในกลุ่มพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็พื้นที่เขาสูงชันแล้วก็พื้นที่ที่มีลักษณะธรณีวิทยาที่เอื้อนะครับก็จะอันตรายครับแต่ว่าคุณนุ่นครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่เจอและน่าสนใจมาก
อืม
คือเราศึกษาว่าดินจะถล่มตรงไหนได้ในประเทศไทย มันก็ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ
แต่พอมาถึงว่าเมื่อ พิจารณาดินถล่มที่เกิดจากการเข้าไปพัฒนาจากมนุษย์เนี่ยปรากฏว่าทุกชนิดดินทุกความชันทุกชนิดหินถล่มได้หมด
อืมการก่อสร้างเป็นตัวเร่งเหรอคะอาจารย์
นั่นไหม เพราะว่าถ้าก่อสร้างผิด
ค่ะ
ถ้าตัดผิดนะฮะ ต่อให้หินนั้นไม่ได้มีความถี่หรือมีโอกาสในการถล่มสูงเนี่ยมันก็ไปเร่งทำให้เกิดถล่มได้เร็ว
อา อื
นะเพราะฉะนั้นสถิติของการเกิดดินถล่มเนื่องจากมนุษย์เข้าไปพัฒนาเนี่ยมันจึงไม่ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งสิ้นมันจะขึ้นอยู่กับความชันเป็นหลักอย่างเดียว
ม
นะครับนะฮะเพราะว่ามันเข้าไปรบกวนธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่มันจะต้องมีใครสักคนมาดูซึ่งอาจจะเป็นตอนนี้ก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองมีกฎหมายอยู่แต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะต้องมีหน่วยงานที่ใหญ่กว่านั้นนะครับหรือที่สามารถจะมองเป็นภาพใหญ่ได้มากกว่านั้นประสานระหว่างหน่วยต่อหน่วย
อืม
ระหว่างท้องถิ่นนะเพราะกฎหมายในหนึ่งพื้นที่กฎหมายหลายหลายตัวเข้ามาซ้อนกันเยอะมากเลย นะครับในพื้นที่ก็มีป่าไม้นะครับมี กฎหมายควบคุมอาคารขุดดินถมดิน กฎหมายเกี่ยวกับพัฒนาที่ดินอะไรขึ้นมาเป็นชั้นๆเต็มไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งดินสไลด์ดินโคลนถล่มเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ เราเสียใจมากที่มีคนเสียชีวิต
ค่ะ
13 คน แต่ว่าย้อนหลังไปไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่บ่อเกลือนะครับจังหวัดน่านนะครับนะฮะ
ค่ะ
บ้านห้วยขาบ
อืม
นะฮะก็มีคนเสียชีวิตลักษณะเดียวกันดินไหลลงมาอยู่ตีนเขาแล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็จังหวัดตราดนะฮะเกาะช้าง
อืม
มีการเปลี่ยนทางน้ำนะครับแล้วน้ำไหลลงมาจากภูเขาจากถนนนะฮะมีการเปลี่ยนทางน้ำลงมาโดนคนเสียชีวิตข้างล่าง
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราต้องมีทั้งเชิงระบบด้วยมีหน่วยงานกลางที่ดูแลอย่างที่เป็นข้อเสนอที่อาจารย์เล่าไปเนี่ยแต่ว่าโดยภาพรวมอย่างพัฒนาการเรื่องของการจัดการดินสไลด์ถ้าเทียบกับพัฒนาการด้านการจัดการน้ำอาจารย์มองว่าการจัดการน้ำเรามีพัฒนาการที่ดีมากกว่าป่ะคะ
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดเราเรียงลำดับนะครับนะฮะพัฒนาการการจัดการภัยเนี่ยมันจะเป็นไปตามความถี่หรือความรุนแรงของภัยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ น้ำท่วมทุกปี
น้ำท่วมเนี่ยเราเจอบ่อย
ค่ะ
นะฮะจนเราชินใช่ไหมฮะการจัดการภัยน้ำท่วมก็ดี
อืม
มีคนบอกว่าน้ำท่วมปีนี้มันจะเหมือนปี54 ปริมาณน้ำเท่ากันเลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะท่วมไหมนะฮะ ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเทียบโครงสร้างพื้นฐานในการจัดการน้ำท่วมปีนี้กับปี54คนละเรื่องกันเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมาเท่ากันนะแล้วปีนี้เรามีโครงสร้างการจัดการไม่ว่าจะเป็นคันกั้นน้ำคลองระบายน้ำต่างๆเนี่ย เราดีกว่าเยอะเลย
ค่ะ
นะฮะเราควรจะไม่ท่วมถ้าน้ำเท่ากัน
อืม
ถ้าน้ำมากกว่านี่คุยอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องน้ำท่วมก็จะมี ระบบการดำเนินการนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายสรุปอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ปลอดภัย
ค่ะ
ดินถล่มนานๆเกิดทีมันก็ขยับ step มาแผ่นดินไหวนะก็ขยับ
อืม
step ออกมา
อ่า
ฝุ่น <laughs> อันนี้ก็ยากเลย
ยิ่งขยับเลย
อันนี้ก็ยากเลยยากมาก
ปีละนิดหน่อย
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ย พัฒนาการหรือเครื่องมือในการจัดการภัยเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่3แบบ
ค่ะ
นะครับอันที่1นะฮะก็คือ การจัดการเชิงโครงสร้าง
อืม
น้ำเรื่องการจัดการน้ำก็ต้องมีคันกั้นน้ำใช่ไหมครับต้องมีเขื่อนต้องมีระบบคลองต่างๆนะฮะโครงสร้างดินถล่มก็ต้องมี นะฮะแผ่นดินไหวก็ต้องมีนะครับนี่คือการจัดการเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
infrastructure ต้องมีก่อนอันดับที่1อันดับที่2นะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
อืม
นะต้องมีกฎหมายให้มาบังคับใช้นะฮะกฎหมายมางบประมาณก็มาด้วย
ค่ะ
นะครับในเวลาเดียวกันนะฮะนี่คือเรื่องที่2ซึ่งถ้าเราดูนะครับถ้าย้อนกลับมาในประเด็นของน้ำโครงสร้างมี
ค่ะ
ชัดเจนกฎหมายมีไหมครับพรบน้ำ
โครงสร้างค่อนข้างเยอะด้วยนะคะอาจารย์
สทนช.
ค่ะ
หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยส่วนที่3ที่สำคัญก็คือ ชุมชน
ชุมชน
นะฮะถามว่าสทนชยกตัวอย่างเช่นเรื่องการจัดการน้ำสมบูรณ์ทั้ง3อย่างไหมอันที่3ก็คือ อนุกรรมการลุ่มน้ำ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เป็นท้องถิ่นนะฮะที่เข้ามาดูแลดังนั้นน้ำเนี่ยเรื่องน้ำของเราเนี่ย เราก็ต้องมาประเมินคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเราก็มีทั้ง3ส่วนนะฮะแล้วก่อสร้างก็ทำไปเยอะแยะแล้วทำไมมันถึงยังเป็นต้องย้อนกลับมาดูครับอันนี้ต้องพูดตามแฟกต์เลยนะฮะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกินปกติหรือเปล่า
อืม
เกินกว่าโครงสร้างต่างๆมารับได้หรือเปล่านานๆเกิดทีหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าเกิดเราบอกเรารับไม่ได้นานๆเกิดทีแบบนี้คุณก็ต้อง invest เงินไปเพิ่ม นะฮะทั้ง3ส่วนนี้ให้มันดีขึ้น
อืม
ถ้าอันที่1นะฮะก็คือเรื่องของน้ำแต่ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องดินถล่ม
ค่ะ
นะฮะมันก็อาจจะขาดในเรื่องคนที่มาดูเรื่องโครงสร้างหมายถึง infrastructure ที่ป้องกันภัยดินถล่ม
อืม
นะฮะซึ่งเวลาผมพูด infrastructure เนี่ยผมก็อาจจะเราหมายรวมไปเรื่องของการเตือนภัยด้วยการติดเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็การทำโครงสร้างก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนะฮะกฎหมายก็ยัง
ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะยังไม่มี
ค่ะ
direct นะฮะ ที่อาจจะพอทำได้แล้วก็หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปภ.แล้วก็กรมทรัพย์ทำอยู่ซึ่งดีมากคือชุมชน
อืม
นะฮะทางกรมทรัพยากรธรณีนะฮะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยดึงเอาชุมชนเข้ามาร่วมจัดการตัวเองในเรื่องภัยซึ่งนี่เป็นเรื่องเด่นมาก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดินถ้าเกิดเราขยับอีก2เรื่องข้างหน้าเนี้ยที่
เหมือน เหมือนมันสวนทางกันอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์น้ำโครงสร้างดีกฎหมายดีแต่ชุมชนยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมกลับคิดอย่างนี้ครับว่าภัยทุกภัยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราซ้อมถึงแม้เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำไป ว่ามันจะเกิดไม่เกิดแต่เราซ้อมเป็นประจำทุกปี
อืม
เรามีโอกาสรอดสูงกว่าที่มีเครื่องมือครบมีทุกอย่างครบ
แต่ไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ได้ซ้อมก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกซ้อมก่อน
อืม
สึนามิเหมือนกัน
ค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกซ้อมก่อนครับ
ซ้อมก่อนอืม
ซ้อมก่อนซ้อมหนีก่อนนะบางคนบอกว่าซ้อมทำไมมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ซ้อมไปก่อน
อย่างน้อย
นะแล้วเดี๋ยวเครื่องมือค่อยตามมาเครื่องมือไม่ครบไม่เป็นไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดซ้อมรู้ข่าวปุ๊บหนีได้นะครับ
ค่ะแสดงว่าเท่าที่ฟังเรื่องของการแก้ปัญหาดินโคลนถล่มดินสไลด์เนี่ยเริ่มมาถูกทางคือชุมชนเริ่มมีการปรับตัวกันก่อนอันดับแรกนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยๆตามมาได้นะคะอาจารย์
ชุมชนใช่ใช่ ครับ อย่างแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับกฎหมายมาแล้วนะฮะโครงสร้างก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
ชุมชนยังไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นไหมครับมันก็จะเป็นไปตามอะไรฮะไปตามลักษณะความถี่หรือความรู้สึกรุนแรงกับบ้านเรานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยสรุปให้นิดนึงว่าภัยพิบัติทั้งหมดอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะเราต้องรู้รับปรับตัวเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่เลยกับองค์กรหน่วยงานหรือว่ามีข้อเสนออื่นๆไหมที่จะทำให้เราเห็นว่าเราจะต้องมีความเป็นอิสระจากทางการเมืองด้วยไหมคะอาจารย์ถึงจะทำให้การจัดการสิ่งแวดล้อมนั้นทำได้ดี
มีข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการภัยตามปกตินะฮะเรื่องของงบประมาณการสั่งการต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางการผมไม่ได้บอกว่าการเมืองไม่ดีเราต้องมีการเมืองถูกต้องแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างเช่นเวลาเนี้ยนะครับ ถามกันง่ายๆนะว่ารัฐมนตรีต่างๆท่านมีกระจิตกระใจทำงานกันหรือเปล่า
ค่ะ
ในขณะที่ต้องปรับคณะรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้แล้วน้ำก็ท่วมอยู่เนี่ย
โผยังไม่นิ่งค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่ามันกระทบไหมมันก็ต้องกระทบบ้างล่ะแต่นี้เรื่องภัยพิบัติประชาชนมันรอไม่ได้ดังนั้นมันอาจจะต้องมีหน่วยงานที่ปลอดจากการเมือง
ใช่ค่ะ
เรื่องภัยพิบัติเนี่ยเป็นทั้งคะแนนเสียงและคะแนนเสีย
อืม
นะฮะของการเมือง
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับกันแบบแฟร์ๆนะลงไปช่วยคนก็ได้คะแนนนะฮะฝ่ายตรงข้าม
อืม
ก็ด่าเพื่อเสียคะแนน มันไม่ควรจะต้องมีอย่างนี้ฮะดังนั้นมันควรจะต้องมีองค์กรที่มองเป็นภาพที่เป็นแฟกต์เลย
อืม
เป็นความเป็นจริงแบบนี้ต้องจัดการอย่างนี้งบประมาณต้องไปอย่างนี้ จะใช้วิธีเกลี่ยงบประมาณให้เท่าๆกันเพื่อความเป็นธรรมไม่ได้เพื่อความเท่าเทียมไม่ได้ตรงไหนจำเป็นก็ต้องทำ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานตรงอย่างที่ว่านี้มันต้องลอยขึ้นมา
ค่ะ
ต้องเป็นองค์กรอิสระผมอยากได้ThaiPBS 2แบบนี้ครับมาจัดการเรื่องภัยพิบัตินะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นภาพชัดนะคะเป็นอิสระแล้วก็อาจจะต้องมีข้อมูลด้วยเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญให้ประชาชนได้เตรียมความพร้อมรับมือให้ทัน
ครับ ใช่ นักวิชาการคนเก่งๆในประเทศไทยมีเยอะแยะเลยเอามารวมกันสิครับแล้วก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ประเทศไทยเราเห็นกันแล้วนะคะคุณผู้ชมภัยพิบัติเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมาเร็วมาแรงจริงๆการตั้งรับปรับตัวหลายคนทำไม่ทันนะคะและทั้งหมดนี่คือตรงประเด็นค่ะที่เราชวนกันวิเคราะห์เรื่องของเหลียวหลังแลหน้าการจัดการภัยพิบัติในวันนี้นะคะอาจารย์เพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยล่ะค่ะที่ในอนาคตนี้เราอยู่กับโลกรวนแล้วก็ต้องอยู่กันไปอีกนานด้วยการจัดการภัยพิบัติอย่างรอบด้านอย่างที่อาจารย์บอกทั้งในเชิงโครงสร้างเชิงระบบและการลงทุนกับคนด้วยนะคะให้รู้รับปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆทิ้งท้ายนิดนึงอาจารย์อยากจะฝากถึงประชาชนในช่วงที่กำลังต้องรับมือกับภัยพิบัติ
ครับ ให้กำลังใจครับตอนนี้ทำได้อย่างเดียวให้กำลังใจแล้วก็
ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองเป็นอันดับที่ 1นะครับแล้วก็
อืม
step ถัดไปก็คือให้กำลังใจหน่วยงานราชการที่เข้าไปช่วยประชาชนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทยไม่แล้งน้ำใจอยู่แล้วนะครับพวกเราทุกคนก็เข้าไปช่วยกันเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปช่วยในหลายพื้นที่เหมือนกันครับ
ค่ะ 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 ค่ะตอนนี้เห็นน้ำใจหลั่งไหลกันมามากขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญมากกว่านี้คืออาจจะต้องมีทิศทางที่
ทิศทางใช่
ชัดเจนมากกว่านี้ในการจัดการภัยพิบัติทั้งประเทศด้วยแล้วก็อาจจะต้องเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านโลกของเราด้วยนะคะ
ใช่